ทำขนมแล้วก็ ตกแต่งผ้าคลุมผมอะค่ะที่เขาใช้ก็พร้อมกับมอบยาเวชภัณฑ์ให้ด้วยอะค่ะ แล้วก็จะมีมูลนิธิคาทอลิกแผ่ สำหรับการจัดบริการนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของปัจจัยสี่อะค่ะงานเก่าของบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสงขลาค่ะ แต่ว่าทางกรมน้ำใช้ก็จะได้รับการอนุเคราะห์จากทางเทศบาลค่ะ ในเบื้องต้นที่เข้ามาอยู่อะค่ะก็ อาจจะได้พยาบาลเจ้าหน้าที่ของบ้านพักบริการสังคมให้ แล้วก็พร้อมกับมอบยาเวชภัณฑ์ให้ด้วยอะค่ะ แล้วก็จะมีมูลนิธิคาทอลิก ในระยะยาวนะคะ ว่าในเรื่องของการมันจะกระทบกับงาน ปกติอะค่ะ
เขาก็จะมีคนของสสวกับทางพมจก็จะมาช่วย
มาช่วย
มาช่วยอยู่
อ๋อไม่ใช่ถามว่าภาษาจะภาษา ลงกีฬากัน เออดูกบต อ่า
ก็จะตอนเย็นก็ไม่ต้องทำกับข้าว
ต้องทำโดยแม่ครัวมุสลิมไหม
เออ ก็ต้องประชาชนเผ็ดอย่างเดียวประชาสัมพันธ์เหรอ
กะปิไม่ใส่แกง กะปิไม่ใส่ด้วยใส่แต่เครื่อง
กะปิไม่ใส่
แกงส้มก็ใส่กับน้ำมันกับเครื่องแกงค่ะ
ครับก็เมื่อมาพบปะเยี่ยมเยียนที่ศูนย์แห่งนี้นะครับ ก็พบว่าเรามีปัญหาอุปสรรคในการทำงานร่วมกันอยู่หลายอย่าง ที่สำคัญยิ่งก็คือเรามีเจ้าหน้าที่น้อย แต่ว่า ผู้อพยพที่เข้ามาพักพิงที่นี่ก็มีจำนวนมาก แล้วก็ การทำงานก็ ค่อนข้างจะติดขัดในหลาย ๆ เรื่อง สิ่งที่เราเป็นภาระอยู่ก็คือว่ามีคนมาให้กำลังใจมาเยี่ยมเยียนมาถามข้อมูลจำนวนมาก ซึ่ง เจ้าหน้าที่เราก็มีภาระมากนะฮะก็ขอความกรุณาว่า เราจะขออนุญาตว่าจะให้เข้าพบปะเยี่ยมเยียนได้เนี่ย ในช่วงเวลาที่จำกัดนะครับ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึงเที่ยง รอบหนึ่งแล้วก็ ในช่วงเวลาบ่าย2โมง 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเพื่อให้เจ้าที่เราได้ทำงานไม่งั้นเราก็จะเป็นปัญหาเจ้าที่เราก็ไม่พออยู่นะครับอันนี้ก็ขอความกรุณานะครับแต่มิได้หมายความว่าท่านที่ประสงค์จะบริจาคช่วยเหลือมาไม่ได้ในช่วงเวลาอื่นนะฮะอันนี้หมายถึงว่าเข้ามาพบปะเยี่ยมเยียนซึ่งเราจะต้องมีเจ้าที่คอยกำกับดูแลนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกันเพราะว่า งานนี้เราก็พยายามทำหน้าที่เพราะว่าเราก็มีงานปกติอยู่ก็เพราะว่าบ้านพักเด็กก็มีหน้าที่ที่จะรับกรณีฉุกเฉินต่างๆที่เป็นบทบาทหน้าที่ของเราโดยตรงอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นงานพิเศษที่เราต้องดำเนินการนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือ ขณะนี้ก็มีผู้มาบริจาคจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นเสื้อผ้าซึ่งตอนนี้ก็มีมากและก็มากเกินตอนนี้นะฮะต้องขอเรียนว่าเกินเพราะฉะนั้นก็เรียนขอความกรุณาว่าเราขาดแคลนด้านอื่นที่ขอความอนุเคราะห์อย่างเช่นอาหารเนี่ยก็ถ้าจะเป็นอาหารมุสลิมที่ทำมาสำเร็จรูปเลยนะครับก็จะเป็นการดีก็จะเป็นการช่วย เจ้าที่ของเราด้วยนะครับในการทำงาน เขาก็จะชอบอาหารรสเผ็ด เค็ม แต่ไม่ชอบรสหวานอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ ถ้าช่วยกันแบบนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเราด้วยนะครับก็อยากจะเรียนประชาสัมพันธ์ให้เกิดความเข้าใจร่วมกันว่าเราก็พยายามจะดูแลเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยนะครับส่วนระยะเวลาที่จะ ดูแลก็คงขึ้นอยู่กับกระบวนการในการที่จะสอบสวนและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปซึ่งเราก็จะช่วยดูแลให้เรียบร้อยในส่วนตรงนี้นะครับก็ขอเรียนขอความกรุณาในประเด็นต่างๆที่ได้เรียนให้ทราบด้วยครับขอบคุณมาก
จะดูแลกันนะ